มีข่าวดีอะไรอยากจะบอกเราบ้างในช่วงเวลาแบบนี้
<laughs> จริงๆก็มีหลายข่าวนะครับ ก็ประเทศไทยก็อยู่ในช่วงที่สถานการณ์ค่อนข้างดี ดีมากๆเลย เราไม่มีผู้ป่วยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภา แล้วก็มาวันที่ สาม กันยา แล้วก็มีผู้ป่วยหนึ่ง หนึ่งราย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ ไม่เจอผู้ป่วยรายใหม่ ผลการสอบสวนโรคเบื้องต้นก็อาจจะ จะยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนนะครับ ว่าตกลง ผู้ป่วยติดเชื้อมาจากทางไหนนะฮะ
ครับ
ก็ ตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ในหลายประเทศเนี่ยเขาเริ่ม เวลาที่เขาเริ่มเจอผู้ป่วยรายใหม่ในสถานการณ์อย่างนี้หลายประเทศก็จะมีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างจะมากนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ผมว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ก็เลยทำให้ประเทศไทยยังสามารถที่จะ เดินหน้าที่จะเปิดประเทศเปิดเศรษฐกิจ
อืม
ให้เพิ่มเติมแล้วก็กว้างขวางมากขึ้นนะครับเป็น
ครับ
เป็นระยะระยะต่อไปครับ
คุณหมอไม่ได้ค้านอะไรใช่ไหมครับกับมาตรการที่จะผ่อนปลนมากขึ้นจะเปิดรับคนจากต่างชาติเข้ามามากขึ้น
ครับ ไม่ได้คัดค้านอะไรครับ แล้วผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะทำจริงๆ อาจจะจำเป็นจะต้องมาทำสักระยะหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แล้วก็มาตรการที่ประเทศไทยทำนี่ก็เป็นมาตรการที่เราเริ่มต้นจาก อะไรที่มันปลอดภัยที่สุดก่อน นะฮะ ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะเปิดเราบอกว่าเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
เราเปิดรับแต่ว่าเราก็ยังคงความความระมัดระวังขั้นสูงสุดอยู่ นั่นก็คือคนไทยคนต่างชาติที่จะต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการ ได้รับการกักกันไว้สังเกตอาการ สิบสี่ วัน ซึ่งมาตรการระดับนี้นะครับ มีโอกาสที่จะมีผู้ป่วยหลุดเข้าในประเทศนี้น้อยมาก เพราะเราทราบกันดีนะครับ ว่าระยะฟักตัวเท่าที่เราทราบกันในระยะหลังเนี่ยก็ไม่เกิน สิบสี่ วันอยู่แล้ว และมาตรการที่เราทำการ รับไว้ในสถานที่กักกันไม่ว่าจะเป็นแบบแบบใดนะครับ ก็ ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็หน่วยงาน หรือว่าโรงแรมที่รับผู้ป่วยไว้เนี่ยก็จะได้รับการกวดขันค่อนข้างเข้มงวดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นมาตรการตอนนี้ยังถือว่าเรายังคงความเข้มข้นของการป้องกัน ในในส่วนที่เราสามารถทำได้เนี่ยไว้ไว้เต็มที่นะครับ ก็ เทียบกันแล้วเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเดิมเคยเป็น รายได้ของประเทศขนาดที่ค่อนข้างจะมากนะครับ ประมาณ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราพยายามผ่อนคลายแล้วก็ให้ให้มีให้ประเทศไทยสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นบ้างเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ควรทำนะครับ ตรงนี้เนี่ยภายใต้สมมติฐานว่าเราจะไม่ เราจะไม่ทำให้ความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะคุณหมอคะอย่างกรณีของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาซึ่งขณะนี้มีผู้ติดเชื้อก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นหมื่นคนนะคะแล้วก็มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ในช่วงเวลาแบบนี้ไทยเองควรจะต้องเฝ้าระวังอย่างไรคะเพื่อไม่ให้เพิ่มความเสี่ยงนะคะ
ครับ สถานการณ์ในสถานการณ์ในเมียนมานี่น่าน่ากังวลมากนะครับจากเขาก็เป็นประเทศหนึ่งในในจำนวนไม่กี่ประเทศนะครับที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีแล้วก็พอเริ่มเจอสถานการณ์ในรัฐยะไข่ซึ่งมีชายแดนติดอยู่กับประเทศอินเดีย
อืม
ซึ่งถ้าเรากลับไปดูว่าทำไมมันไปแพร่ที่ยะไข่ก็คงดูได้ง่ายๆนะครับก่อนหน้าที่จะระบาดในยะไข่ก็มีการระบาดในอินเดียกับแถบบังคลาเทศมาก่อนตอนนี้ที่อินเดียก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างย่ำแย่มากนะครับก็ในอินเดียนี่เขาก็คาดการณ์ว่าจำนวนผู้ป่วยที่รายงานรายวันนี้ก็คงจะต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างจะมาก
ครับ
ก็เลยระบาดเข้ามาในในพม่าแล้วพอเข้ามาในพม่าพม่าก็ควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็เลยทำให้มีการแพร่ระบาดไปกว้างขวางทั้งในรัฐยะไข่แล้วต่อมาก็มีการแพร่ระบาดไปยังรัฐอื่นๆแล้วก็ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
สถานการณ์อย่างนี้ก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะมีคนเดินทางเข้าประเทศแล้วก็ติดเชื้อเข้ามาด้วย
ครับ
ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าระยะหลังนี้เราก็จะเจอแรงงานพม่าที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็คงจะต้องเข้มงวดกับผู้เดินทางเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวพม่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยได้ระงับการเดินทางเข้าประเทศแบบแบบทั่วไปของคนพม่าแล้วตามชายแดนด่านบกทุกด่านดังนั้นที่จะเข้ามาได้ตอนนี้ก็คงแอบๆเข้ามานะก็ตอนนี้ก็ได้มีหนังสือจากทางกระทรวงมหาดไทยซักซ้อมความเข้าใจกับทางสิบจังหวัดชายแดนแล้วนะครับแต่ว่าเราก็รู้กันดีนะครับว่าสิบจังหวัดชายแดนเป็นแค่ต้นทาง
อืม
ส่วนแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมาส่วนหนึ่งก็อาจจะอยู่ในจังหวัดสิบจังหวัดที่เป็นแนวชายแดนนะครับ
อืม
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คงเข้ามาหางานทำตามโรงงานอุตสาหกรรมหรือตามสถานประกอบการเอกชนต่างๆที่อยู่ในแถบในแถบนิคมอุตสาหกรรมหรือในแถบกรุงเทพและปริมณฑลเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ภาคเอกชนเองก็จะต้องเข้าใจสถานการณ์
อืม
แล้วก็จะต้องช่วยให้ความร่วมมือนะครับในการที่จะไม่รับแรงงานต่างด้าวที่ไม่รู้ที่มาที่ไปเข้ามาทำงานในโรงงานของตัวเองซึ่งส่วนนี้มองไปแล้วเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ของโรงงานกับของภาคเอกชนเองนะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานี่ก็คงจะทำให้โรงงานเสียหายค่อนข้างจะมากนะครับอาจจะโดนโดนปิดโรงงานหรือว่าโดนโดนสั่งให้
อืม
แรงงานต้องกักกันตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเอกชนเองก็มีบทบาทที่จะเล่นภาคสาธารณสุขเองภาคฝ่ายความมั่นคงภาคของ
อืม
ฝ่ายปกครองนะครับไม่ว่าจะมหาดไทยหรือกลาโหมทุกคนก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมด้วยรวมทั้งคนที่แต่เดิมนี่อาจจะทำทำมาหากินด้วยการรับจ้างขนส่งแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่ก็คงจะต้องเข้าใจสถานการณ์นะครับก็ก็เอาตัวเองกับเอาครอบครัวของตัวเองไปเสี่ยงด้วยเหมือนกันในการรับแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายอีกส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปทำความเข้าใจก็คือเรื่องของหอพักหรือสถานที่พัก
อืม ครับ อืม
ของแรงงานต่างด้าวนะครับที่ อาจจะมีแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายรายใหม่เข้ามาพักอาศัยอยู่ รวมทั้งเรื่องของหัวหน้าชุมชน หัวหน้า หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวนะครับ ที่จะให้ช่วยสอดส่องกัน ก็ทุกภาคส่วนนะครับจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะจัดการกับปัญหานี้ เพราะว่า เราคงไม่ไม่ไม่คิดว่าจะต้องมอบหมายเรื่องนี้ให้ใครคนใดคนหนึ่งรับผิดชอบ แต่ที่ผ่านมาเราชนะสถานการณ์โควิดได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งทำงานอยู่คนเดียวคงไม่ได้ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับคุณหมอครับนอกจากการแพร่กระจายของเชื้อโรคมาจากอินเดียแล้วนะครับมันมีปัจจัยอื่นไหมครับที่มันทำให้สถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้แล้วก็ยังมีตัวอย่างในอินโดนีเซียด้วยใช่ไหมครับที่สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะครับเพื่อจะเป็นบทเรียนให้เราระมัดระวังมากขึ้นในเมืองไทยเรา
ครับ ครับ ปัจจัยที่ทำให้โรคมันแพร่ระบาดหนักๆเนี่ยจริงๆแล้วรู้กันอยู่มีแค่สามปัจจัยครับ จำง่ายๆเลยก็คือตัวเชื้อตัวเชื้อเรารู้อยู่แล้วมันระบาดได้เร็ว นะครับปัจจัยตัวที่สองก็คือระบบสาธารณสุขถ้าระบบสาธารณสุขมีความแข็งแกร่งมีความเข้มแข็งมีทีมระบาดวิทยาที่มีฝีมือแล้วมีจำนวนมากพอมีห้องปฏิบัติการที่เพียงพอสามารถทำการตรวจได้อย่างรวดเร็ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญมีทีมที่จะเข้าไปทำการสอบสวนโรคแยกผู้ป่วย แยกผู้สัมผัสแล้วก็ติดตามผู้สัมผัสให้ครบสิบสี่วัน มาตรการทางสาธารณสุขเป็นมาตรการที่สำคัญมากในการที่จะควบคุมโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบสาธารณสุขเข้มแข็งก็จะทำให้ประเทศนั้นนะ มีแต้มต่อในการที่จะสามารถควบคุมโรคได้ค่อนข้างดีแล้วปัจจัยที่สามซึ่งเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความร่วมความร่วมมือร่วมใจของประชาชน ประเทศไทยที่รอดรอบแรกมาได้เนี่ยก็ทุกคนให้ความร่วมมือนะครับในช่วงที่ในช่วงที่เรามีผมใช้คำว่าซอฟต์ล็อกดาวน์แล้วกันนะครับก็คือการปิดประเทศแบบเบาๆจริงๆนายกรัฐมนตรีไม่ได้ทำตามข้อเสนอของ
อืม
ของฝ่ายวิชาการบางคนที่เสนอให้ปิดล็อกดาวน์แบบ แบบอู่ฮั่นคือเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ห้ามผู้คนออกจากบ้านกันเลยแต่ถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยคนไทยออกนอกบ้านน้อยมากนะครับ
ครับ
ถนนในกรุงเทพมหานครรถว่างมากเลยแล้วก็เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนเกิน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลการสำรวจหลายๆรอบของหลายสถาบัน ตรงนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจของคนไทยที่ทำโดยที่ไม่ต้องบังคับกัน หลายประเทศที่บังคับก็คนก็ยังฝ่าฝืนนะครับแต่คนไทยเนี่ยรอบนั้นเนี่ยก็ทำได้ทำด้วยความสมัครใจและทำด้วยความเต็มใจนะครับ ไอ้ความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนที่ใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการชุมนุมหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดตรงนี้นะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยที่จะช่วยให้ประเทศรอดพ้นได้ ตอนนี้เนี่ย ถามว่าคนไทย ใส่หน้ากาก เหมือนเดิมไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเราก็ไม่ได้ใส่หน้ากากกันเข้มงวดเหมือนเดิมตอนนี้เราก็ออกมาในพื้นที่สาธารณะค่อนข้างมากก็โอเคนะครับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน แต่ก็หวังว่าถ้าเกิดเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ตื่นตระหนกแต่ว่าเราจะ มี สามารถให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐได้อย่างดีเหมือนเดิมนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ของเรานี่อยู่ในสภาวะที่สามารถประคับประคองมันไปได้ไม่ไม่มีการแพร่ระบาดรุนแรง ในหลายประเทศนะครับที่มีสถานการณ์ค่อนข้างดี นะครับอย่างผมยกตัวอย่างเวียดนามกับของนิวซีแลนด์แล้วกัน สองประเทศนี้มีสถานการณ์ค่อนข้างดีมาตลอดคล้ายๆกับประเทศไทยพอครบร้อยวันก็กลับมามีการระบาดระลอกสองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็คงกังวลเหมือนกันนะครับเราก็ครบร้อยวันพอดีเหมือนกัน แล้วก็กลับมาเจอผู้ป่วยอีกรายหนึ่งของเวียดนามก็ระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ ของนิวซีแลนด์การระบาดระลอกสองน้อยกว่าระลอกแรกมากนะครับก็สามารถ ควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีสองประเทศนี้มีการระบาดระลอกสองที่ไม่รุนแรง สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว นะเพราะ ถ้าเรามองฝั่งเวียดนามก็คือเขาใช้มาตรการที่เข้มงวดมากนะครับแล้วก็ ประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีในฝั่งของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาก็ใช้มาตรการที่เข้มงวดเหมือนกันแต่ว่าเข้มงวดของเขาก็คือ ขอความร่วมมือกับประชาชนแล้วก็มีมาตรการที่ออกมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าการระบาดระลอกสองหรือประเทศไทยกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการระบาด
อืม
อีกหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอย่างอื่นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงแล้วก็จากบทเรียนที่เราเห็นในหลายๆประเทศเนี่ยเราก็จะรู้นะครับว่าการระบาดมันจะไปไกลแค่ไหนจะมีผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหนสุดท้ายแล้วนี่มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับพวกเรากันเองแหละไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครที่ไหนแล้วก็ไม่สามารถไปโทษ อย่างอื่นได้ไม่สามารถไปโทษตัวเชื้อหรือไม่สามารถไปโทษอย่างอื่นได้จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานี่แหละจะจัดการกับตัวเราเองยังไงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะในระดับโลกจำนวนผู้ติดเชื้อรายงานออกมาอย่างเป็นทางการก็คือสามสิบสามล้านคนเสียชีวิตไปประมาณหนึ่งล้านคนนะคะ สะท้อนสถานการณ์จริงๆไหมคะสำหรับตัวเลขนี้ตลอดกว่าสิบเดือนที่เกิดประมาณสิบเดือนแล้วนะคะที่เกิดโควิด สิบเก้า นะคะ
ครับตัวเลขที่รายงานออกมาผม คิดว่าทุกคนรู้กันนะครับว่าเป็นเลขเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความจริงค่อนข้างจะมาก ตัวเลขถ้าเราอ้างอิงผลงานวิจัยใน อย่างยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาเองหรือในสวีเดนเอง นะครับก็จะเจอว่าอัตราการรายงานนี้ต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างจะมาก ในละในหลายประเทศนี้เขาก็มีนโยบายนะครับว่าเขาไม่ได้ตรวจทุกคนเขาตรวจเฉพาะคนที่มีอาการค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอาการน้อยๆเขาก็ไม่ตรวจเขาก็ไม่ไม่ได้รับการวินิจฉัยไป ดังนั้นความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้สถานการณ์น่าจะเยอะตัวเลขน่าจะเยอะกว่ากว่าตัวเลขที่เราเห็นในรายงานค่อนข้างจะมากนะครับในหลายรัฐในสหรัฐอเมริกาเองที่มีงานวิจัยออกมาเนี่ยบางรัฐเนี่ย รายงานผู้ป่วยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดพูดง่ายๆก็คือผู้ป่วยจริงมีร้อยคนแต่รายงานแค่สิบคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นตัวเลขในอเมริกาหลายฝ่ายเชื่อว่าต้องเอาตัวเลข ตัวเลขคูณเข้าไป เยอะทีเดียวนะครับไอ้นี่เฉพาะในสหรัฐอเมริกา ขนาดในสหรัฐอเมริกายังมีอัตราการตรวจวินิจฉัยได้น้อยขนาดนี้นะครับในประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือในประเทศที่มีศักยภาพในการตรวจวินิจฉัยโรคอย่างเช่นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ หลายฝ่ายเชื่อว่าต้องเอาเลขเป็นเลขสิบอัพขึ้นไปเนี่ย
อืม
คูณเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วทั่วโลกตอนนี้น่าจะมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับนักวิชาการหลายฝ่ายคิดว่ามันเกินร้อยล้านคนไปนานมากแล้วนะครับก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ทั่วโลกก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าดูไม่ดีเอาซะเลย
อืม
นะครับแต่ประเทศไทยเองถ้าถามว่าเอาแล้วประเทศไทยเองนี่จำนวนผู้ป่วยที่รายงาน สามพัน คนเนี่ยตกลงเป็นยอดจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดไหมนะครับ อันนี้เราก็ทราบนะครับว่าเราคงไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ทุกคนนั่นแหละ
อืม
เราก็แต่ถ้าถามกันจริงๆเนี่ยว่าเรามีผู้ติดเชื้อไปสักเท่าไหร่ละ นะครับเอาตัวเลขเท่าไหร่คูณ <laughs> ตะกี้นี้บอกของทางประเทศเอาตัวเลขสิบคูณนะครับของประเทศไทยมีการคาดประมาณโดยทีมนักวิจัยที่ออกมาทำการคาดประมาณนะครับ ช่วงช่วง ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งตอนที่เรามีคนไข้คนไข้ สามพัน คนต้นๆเนี่ยเขาก็คาดประมาณว่าประเทศไทยน่าจะมีผู้ติดเชื้อประมาณสัก หกพัน กว่าคน
อืม
นะครับก็ตัวเลขก็อาจจะพูดง่ายๆคือถ้าเชื่อตัวเลขของทีมนักวิจัยชุดนี้ก็แปลว่าเราน่าจะมีการรายงานผู้ป่วยเนี่ยน้อยกว่าน้อยกว่าที่เป็นจริงประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นระบบของมันเพราะว่าโอกาสที่เราจะตรวจจับคนไข้ที่ไม่มีอาการ โอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่คนไข้ที่ไม่มีอาการที่เข้ามาในระบบในระบบรายงานของเรานี่ก็คือ ผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการที่ได้มาจากการ ได้มาจากการสอบสวนโรคทั้งนั้นนะครับส่วนที่ประเภทแบบอยู่ดีๆไม่มีอาการอะไรจะเดินไปให้หมอตรวจนี่คงไม่มีครับนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับคุณหมอครับขณะนี้องค์การอนามัยโลกกำลังร่วมมือกับประเทศต่างๆทั่วโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศนะครับในการพัฒนาไอ้วัคซีนต่อต้านโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับคนทั่วโลกที่จำเป็นต้องใช้ก็คือจะกลายเป็นยาสามัญสำหรับประชาชนทั่วไปอยู่เนี่ยเข้าใจว่าประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ด้วยนะครับบทบาทของไทยในโครงการนี้คืออะไรครับคุณหมอแล้วก็
ครับ
คิดว่าถ้าประเทศมากขนาดนี้ร่วมมือกันเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ไอ้โควิดไอ้วัคซีนเพื่อสู้กับโควิดเนี่ยเร็วขึ้นกว่าที่เราคาดการณ์ก่อนหน้านี้มันมีแค่ไหนครับ
ครับ ผมแยกแยะอย่างนี้แล้วกันนะครับ เราจะได้วัคซีนโควิดเร็วแค่ไหนนี้จะขึ้นอยู่กับว่าผลงานวิจัยจะออกมาดีแค่ไหนตอนนี้ทาง ทางบริษัทวัคซีนที่กำลังเร่งวิจัยกันอยู่เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าภายในประมาณสักปลายปีนี้ นะครับปลายปีนี้ก็น่าจะออกผลได้ว่า ว่าสามารถป้องกันโรคได้ได้ดีขนาดไหนซึ่งทางองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับบริษัทต่างๆว่าถ้าวัคซีนมีประสิทธิผล
อืม
ลดการติดเชื้อได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา หก เดือนเนี่ย ก็จะอนุญาตให้วางจำหน่ายได้ก็จะขึ้นทะเบียนให้ว่างั้นเถอะ ซึ่งตัวเลขค่อนข้างต่ำระยะเวลาในการความสามารถในการป้องกันโรคเนี่ยค่อนข้างต่ำด้วยเหมือนกันก็คือแค่หกเดือน นะครับจริงๆแล้วเราอยากจะเห็นภาพที่ยาวกว่านี้อย่างเช่นบอกว่า
อืม
หกเดือนป้องกันได้เท่าไหร่หนึ่งปีป้องกันได้เท่าไหร่ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า ระยะเวลายิ่งทอดยาวออกไปนี่ประสิทธิผลของวัคซีนก็จะต่ำลง อย่างเช่นสมมุตินะครับให้ตัวเลขของวัคซีนบางตัวที่หกเดือนอาจจะป้องกันได้ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอไปที่หนึ่งปีอาจจะป้องกันได้เพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นต้นนะครับ
ครับ
ซึ่ง ป้องกันได้นานแค่ไหนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกว่าแล้วเราจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนซ้ำให้ประชากรมากน้อยแค่ไหนด้วยบ่อยแค่ไหนถี่แค่ไหนอย่างสมมุติไข้หวัดใหญ่ตอนนี้เราก็ให้ ให้ ผู้ได้รับวัคซีนนี้ต้องได้รับวัคซีนทุกปีนะครับก็คือต้องได้รับวัคซีน ทุกปี คราวนี้ถ้าผลการวิจัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็จะเห็นสภาพบางอย่างที่ประเทศบางประเทศเนี่ยทำ นั่นก็คือไม่ได้สนใจว่าทั่วโลกจะเป็นยังไงขอให้ประเทศตัวเองเนี่ยมีวัคซีนใช้ก่อน
อืม ใช่ใช่
นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกก็ออกมาช่วยจัดการในเรื่องนี้ก็คือแทนที่จะปล่อยให้ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศรายได้ประเทศยากจนเนี่ยต้องไปต่อสู้เองก็คือก็มารวมกลุ่มกัน
อืม
นะครับเอาเงินมากองกันแล้วก็จะไปต่อรองเพื่อให้ได้วัคซีนมา
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นความพยายามขององค์การอนามัยโลกที่จะช่วยประเทศ กำลังพัฒนาประเทศยากจนต่างๆซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
ความเป็นจริงเนี่ยก็มีบริษัทวัคซีนหลายบริษัทเหมือนกันนะครับที่ ออกมาให้คำมั่นนะครับว่าการวิจัยพัฒนาวัคซีนครั้งนี้ไม่ได้ทำไปเพื่อผลกำไร หรือว่าเพื่อให้บริษัทร่ำรวยขึ้นบางบริษัทก็อย่างที่เราเห็นนะครับออกมาตั้งราคาวัคซีนค่อนข้างต่ำทีเดียว
ครับครับ
นะก็ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเป็นข้อดีของ ของของหลายภาคส่วนที่ช่วยกันนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ในส่วน
บทบาทของไทยบทบาทของไทยในโครงการนี้อยู่ตรงไหนหมอ
ครับ ครับเราในในส่วนที่เราเข้าไปร่วมกับกับองค์การอนามัยโลกเราไม่ได้เข้าไปเข้าไป กำหนดอะไรมากมายนะครับส่วนนี้ก็ทางองค์การอนามัยโลกจะเป็นคน คนเข้าไปดำเนินการเราก็เข้าไปเป็นหนึ่งใน ในสมาชิกแล้วก็เข้าไป สนับสนุนองค์การอนามัยโลกแล้วก็ สนับสนุนการต่อรองขององค์การอนามัยโลกกับบริษัทวัคซีนด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นแค่ความพยายามด้านหนึ่งนะครับที่กระทรวงสาธารณสุข ภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งสถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับที่มีความพยายามที่จะ ให้คนไทยได้เข้าถึงวัคซีนโดยเร็วนะครับนั่นก็คือ เข้าไปร่วมกับองค์การอนามัยโลกนะครับในขณะเดียวกันก็ได้ไปเจรจาต่อรองกับบริษัท ต่างๆที่กำลัง กำลังมีโอกาสที่จะมีวัคซีนเป็นเป็นบริษัทแรกๆนะครับอย่างเราก็ได้ไปไปคุยกับบริษัท แอสตราเซเนกา นะครับที่จะขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาทำการผลิตวัคซีน ในประเทศไทยนะครับโดยกำลัง คิดที่จะมีการทำความร่วมมือร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ความการเจรจาก็ก้าวหน้าไปก้าวหน้าไปค่อนข้างมากแล้ว ทางแอสตราเซเนกาก็เราก็รู้กันนะครับก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดแล้วก็เป็นบริษัทหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะได้วัคซีนเป็นบริษัทแรกๆของโลกนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับประเทศไทยถ้าสามารถผลิตวัคซีน ให้กับแอสตราเซเนกาได้คนไทยก็คงจะได้รับวัคซีนค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้เจรจาต่อรองกับทุกบริษัทนะครับที่ มีวัคซีนเข้าสู่การวิจัยในระยะที่สามในคนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทในประเทศจีนหรือบริษัทอื่นๆด้วยที่มีโอกาสหรือมีแนวโน้มว่าวัคซีนเขาจะได้ผลนะครับ การเจรจาต่อรองนี้ก็คุยกันทั้ง ที่จะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาผลิตวัคซีนในประเทศไทยรวมถึง จะขอ ให้เอาวัคซีนเป็นเบลขนาดใหญ่มาบรรจุมาแยกบรรจุในประเทศไทยว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนก็พูดกันตรงๆเราก็พยายามทุกทางเลยนะครับเพื่อที่จะให้คนไทยได้รับวัคซีนกันเป็นประเทศแรกๆเหมือนกันนะครับ